สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Podcast ที่เต็มไปด้วยเรื่องสนุกๆและความรู้ดีๆค่ะ วันนี้มีเรื่องสำคัญมากๆที่อยากจะชวนน้องๆมาคุยกัน นั่นก็คือเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยค่ะ น้องๆหลายคนคงรู้จักการใช้อินเทอร์เน็ตกันดีอยู่แล้วเนาะ บางคนก็ใช้ดูการ์ตูน เล่นเกม หรือใช้เรียนออนไลน์กันใช่ไหมคะ อินเทอร์เน็ตมีประโยชน์มากมายเลยจริงๆ ทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้สนุกสนาน แต่ว่าการใช้อินเทอร์เน็ตก็เหมือนกับการออกไปผจญภัยในที่กว้างๆ ที่เราเนี่ยจะต้องรู้จักระมัดระวังเพื่อให้เราปลอดภัยและสนุกได้เต็มที่ค่ะ แล้วเราจะทำยังไงให้ใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างปลอดภัยกันนะ มีข้อตกลงสามข้อง่ายๆที่อยากให้น้องๆจำให้ขึ้นใจเลยค่ะ ข้อแรกห้ามบอกข้อมูลส่วนตัวค่ะ จำไว้นะคะว่าเราไม่ควรบอกชื่อจริง นามสกุลจริง ที่อยู่บ้าน เบอร์โทรศัพท์ หรือโรงเรียนของเราให้กับคนที่น้องๆไม่รู้จัก หรือคนที่เพิ่งคุยกันในอินเทอร์เน็ตเด็ดขาดเลยนะคะ ลองคิดดูสิคะเวลาที่เราเจอคนแปลกหน้า เราก็จะไม่บอกเรื่องส่วนตัวของเราให้เขารู้ใช่ไหมคะ การเก็บข้อมูลของน้องๆไว้เป็นความลับ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะคะ ข้อสอง ไม่เปิดลิงก์แปลกๆค่ะ บางทีน้องๆอาจจะเจอข้อความที่บอกว่ากดตรงนี้สิแล้วจะได้ของฟรีหรือมาเล่นเกมสนุกๆกัน ถ้าน้องๆไม่แน่ใจว่าเป็นของจริงหรือเปล่า หรือไม่รู้จักว่าข้อความนั้นมาจากไหน ห้ามกดเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะมันอาจจะมีสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยแฝงมาด้วย เหมือนกับเวลาที่เราเจอขนมที่ไม่รู้ที่มา หรือไม่รู้ว่าใครเอามาให้ เราก็จะไม่กินใช่ไหมคะ ปลอดภัยไว้ก่อนดีที่สุดค่ะ ข้อที่สามนะคะ บอกผู้ใหญ่เมื่อเจอเรื่องไม่สบายใจค่ะ ถ้าเกิดน้องๆเข้าไปดูอะไรในอินเทอร์เน็ตแล้วรู้สึกกลัว ไม่สบายใจ หรือมีใครมาพูดจาไม่ดีกับเรา หรือข้อมูลส่วนตัวของเรา ให้เราเนี่ยรีบไปบอกคุณพ่อ คุณแม่ หรือว่าคุณครู หรือผู้ใหญ่ที่น้องๆเนี่ยไว้ใจได้ทันทีเลยนะคะ ไม่ต้องเก็บไว้คนเดียวนะคะ เพราะว่าพวกท่านเนี่ยจะช่วยเราได้ค่ะ อย่ากลัวการที่จะเล่าให้พวกท่านฟังนะคะ จำไว้นะคะน้องๆ แค่สามข้อนี้เอง หนึ่ง ไม่บอกข้อมูลส่วนตัว สอง ไม่เปิดลิงก์แปลกๆ และ สาม บอกผู้ใหญ่เมื่อเจอเรื่องไม่สบายใจ ถ้าเราปฏิบัติตามข้อตกลงง่ายๆเหล่านี้ได้ เราก็จะใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างสบายใจ ไร้กังวล และสนุกกับการเรียนรู้ในโลกออนไลน์ได้อย่างเต็มที่ค่ะ หวังว่าเรื่องที่เล่าวันนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนเลยนะคะ อย่าลืมเอาข้อคิดดีๆไปใช้ในชีวิตประจำวันกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ